ชีวิตที่ดีและมีความสุข ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มาจากการใส่ใจและลงมือทำในหลาย ๆ เรื่องพร้อม ๆ กัน สิบ ข้อที่เราคุยกันมานี้แหละ คือสิ่งที่ควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และเติมเต็มความหมาย ให้กับการเดินทางของเรา มาเริ่มต้นไปด้วยกันเลย หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญของสุขภาพ อย่าปล่อยปละละเลยสุขภาพกายและใจ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเมื่อมีเวลา แต่เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เพราะสุขภาพที่ดีคือรากฐานของทุกสิ่ง เรื่องสุขภาพเนี่ยโย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเว้ยแก อย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูแลก็ได้ ตอนแก่ๆค่อยว่ากัน คือมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจริงๆ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราปล่อยปละเลยตัวเอง กินแต่ของไม่มีประโยชน์ไม่ออกกำลังกาย เอาแต่โหมงานจนไม่ได้พักผ่อน ร่างกายมันก็ค่อยๆพังเหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้ดูแลนั่นแหละ พอถึงวันที่มันน็อกขึ้นมาจริงๆนะ จะเสียใจก็สายไปแล้ว แถมยังเสียทั้งเงินทั้งเวลาในการรักษาอีกต่างหาก การดูแลสุขภาพกายใจเนี่ยมันเหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับชีวิตเราเลยนะ ถ้าสุขภาพกายเราดีเราก็มีแรง
มีกำลังที่จะทำอย่างอื่นได้เต็มที่ ไม่ว่าจะทำงานเรียน หรือทำกิจกรรมที่ชอบ แถมยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายต่างๆในอนาคตอีกด้วย ส่วนสุขภาพใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะ ถ้าจิตใจเราเข้มแข็ง มองโลกในแง่บวก เราก็จะรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดี ไม่เครียดไม่ท้อแท้ง่ายๆ การออกกำลังกายกินอาหารดีๆ พักผ่อนให้พอ มันส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจเราแบบเชื่อมโยงกันเลยแหละ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามเรื่องนี้เด็ดขาด ให้มันเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆในชีวิตเลยนะ สอง วางแผนและจัดการการเงิน เริ่มต้นทำบัญชีรายรับรายจ่าย กำหนดเป้าหมายทางการเงินทั้งระยะสั้นและระยะยาว การออมเงินและการลงทุนอย่างชาญฉลาดตั้งแต่วันนี้ จะช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคต มาถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง คือเรื่องนี้มันอาจจะดูน่าเบื่อสำหรับบางคน แต่เชื่อเหอะว่ามันสำคัญกับชีวิตเราในระยะยาวมากๆ การวางแผนการเงินเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นนักบัญชีเก่งกาจอะไรนะ แค่เริ่มต้นง่ายๆ จากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนเลย ลองจดดูว่าในแต่ละเดือนเรามีเงินเข้ามาเท่าไหร่ แล้วเราจ่ายอะไรออกไปบ้าง พอเราเห็นภาพรวมชัดเจนแล้ว เราก็จะรู้ว่าตรงไหนมันเกินความจำเป็นตรงไหน ที่เราพอจะตัดทอนได้ พอเรารู้จักตัวเองทางการเงินมากขึ้นแล้วขั้นต่อไปก็คือการตั้งเป้าหมาย เป้าหมายทางการเงินเนี่ยมีทั้งระยะสั้นเช่น อยากเก็บเงินซื้อของที่อยากได้ภายในปีนี้ หรือระยะยาวเช่น อยากมีเงินดาวน์บ้าน อยากมีเงินเก็บไว้ใช้ตอนเกษียณ การมีเป้าหมายมันจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการออมเงินมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราใช้จ่ายอย่างมีสติ ไม่ใช่ว่านึกอยากได้อะไรก็ซื้อไปหมด และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ เรื่องของการออมและการลงทุน การเก็บเงินเฉยๆ ในบัญชีอาจจะไม่พอ เพราะค่าเงินมันมีแต่จะลดลงตามกาลเวลา การศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนหรืออะไรก็ตาม ที่เหมาะกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ มันจะช่วยให้เงินของเรางอกเงยมากขึ้นในระยะยาว เริ่มต้นศึกษาตั้งแต่วันนี้ ถึงแม้จะเริ่มจากเงินน้อยๆ มันก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลยนะเว้ย เพราะการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ย มันเหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันความไม่แน่นอนในอนาคต ทำให้ชีวิตเรามั่นคง ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินทองมากจนเกินไป สาม พัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านอาชีพ ภาษาหรือเทคโนโลยี จะช่วยเปิดโอกาส และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆ โลกเรามันหมุนเร็วจนน่าตกใจเทคโนโลยีใหม่ๆผุดขึ้นมาทุกวัน ความรู้เก่าๆ บางทีก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว การที่เราอยู่เฉยๆไม่พัฒนาตัวเอง ก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการเติมอาวุธให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่ เช่น โปรแกรมใหม่ๆ เทคนิคการทำงานที่ทันสมัย หรือจะเป็นทักษะอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่ก็เป็นประโยชน์ เช่นภาษาที่สองที่สาม ทักษะด้านการสื่อสาร การแก้ปัญหา หรือแม้แต่ทักษะทางด้านดิจิทัลต่างๆ ที่สำคัญมากๆในยุคนี้ การที่เรามีทักษะที่หลากหลาย มันจะช่วยเปิดโอกาสให้เรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการได้งานใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม โอกาสในการเติบโตในสายงาน หรือแม้แต่โอกาสในการทำในสิ่งที่เราสนใจจริงๆ นอกจากนี้มันยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถ และพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากหรือไม่รู้จะเริ่มตรงไหน สมัยนี้มีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะไปหมด ทั้งคอร์สออนไลน์ หนังสือ หรือแม้แต่เพื่อนๆ ที่มีความรู้ในด้านนั้นๆ ลองมองหาสิ่งที่เราสนใจจริงๆ แล้วเริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ การเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกนะ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งก้าวทันโลก และมีโอกาสในชีวิตมากขึ้นเท่านั้นแหละ สี่ สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน การมีเครือข่ายที่ดีและการสื่อสารอย่างเปิดอก จะนำมาซึ่งความสุข และการสนับสนุนในยามยาก ข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องส่วนตัว เรื่องงานหรือเรื่องเงินทองเท่านั้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนี่แหละคืออีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญ ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข และมีความหมาย ลองคิดดูนะ เวลาที่เรามีเรื่องดีๆ เราก็อยากจะแชร์ให้คนที่เรารักและไว้ใจได้รับรู้ หรือเวลาที่เราเจอปัญหา เจอเรื่องแย่ๆ ใครล่ะที่เราอยากจะหันไปปรึกษา ขอความช่วยเหลือ ก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดเราใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้เราเสมอ เพื่อนสนิทที่เข้าใจเราทุกอย่าง หรือเพื่อนร่วมงานที่เราต้องทำงานด้วยกันทุกวัน การมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนเหล่านี้ มันเหมือนกับการมีตาข่ายคอยรองรับเราในวันที่เราพลาด หรือเป็นแสงสว่างนำทางในวันที่เราหลงทาง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องอาศัยการให้ความสำคัญ การใส่ใจ และการสื่อสารกันอย่างจริงใจ เปิดอกคุยกันเมื่อมีปัญหา รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และที่สำคัญคือการให้เวลา การใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ มันจะช่วยสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่ารอให้ถึงวันที่เราลำบากแล้วค่อยนึกถึงคนรอบข้างนะ การดูแลรักษาความสัมพันธ์มันต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ มันถึงจะเติบโตแข็งแรง และให้ร่มเงาแก่เราในวันที่เราต้องการ การมีเครือข่ายที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องงานมันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ และการสนับสนุนที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะ ห้า ตั้งเป้าหมายและลงมือทำ กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในด้านต่างๆของชีวิต แล้วลงมือทำอย่างมีวินัย แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่ความสม่ำเสมอจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตเรานั่นเอง ลองคิดดูนะ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายปลายทาง เราก็อาจจะวนอยู่ที่เดิม หรือหลงทางไปเลยก็ได้ การตั้งเป้าหมายมันเหมือนกับการที่เรามีเข็มทิศนำทาง มีจุดที่เราอยากจะไปให้ถึง เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตระดับชาติก็ได้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก็ได้ เช่นอยากจะออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละสามครั้ง อยากจะอ่านหนังสือให้จบเดือนละเล่ม หรืออยากจะเก็บเงินให้ได้ตามจำนวนที่ตั้งไว้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะช่วยให้เรามีทิศทางในการใช้ชีวิตมากขึ้น รู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้น แต่การมีเป้าหมายอย่างเดียวมันไม่พอนะเว้ย สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการลงมือทำ หลายคนอาจจะมีเป้าหมายที่สวยหรู แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักที หรือทำทำหยุดหยุดไม่สม่ำเสมอ ผลลัพธ์มันก็เลยไม่เป็นไปตามที่หวัง การลงมือทำอย่างมีวินัยเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญ ถึงแม้ว่าก้าวแรกของเรามันอาจจะเล็กมากๆ หรือดูเหมือนจะไม่เห็นผลในทันที แต่ถ้าเราทำมันอย่างสม่ำเสมอ ทำทุกวันวันละนิดละหน่อย เหมือนกับการหยอดกระปุกออมสินไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ จำไว้เลยว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันมักจะมาจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่อง และมีวินัย อย่าท้อแท้กับอุปสรรคที่เข้ามา เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทางไปสู่เป้าหมาย สิ่งสำคัญคือเราต้องลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่เราล้ม แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เป้าหมายที่ชัดเจนบวกกับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยแหละ คือสูตรสำเร็จของความสำเร็จเลยนะเพื่อนๆ หก ฝึกการคิดเชิงบวก มองโลกในแง่ดี พยายามหาโอกาสในทุกปัญหา และเรียนรู้ที่จะจัดการกับความผิดหวังการมีทัศนคติเชิงบวก จะช่วยให้คุณมีความสุข และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ข้อนี้อาจจะดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วมันต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลย นั่นก็คือการคิดบวกนั่นเอง หลายคนอาจจะบอกว่า ก็โลกมันไม่ได้สวยงามเสมอไป จะให้คิดบวกได้ยังไง ซึ่งมันก็จริงแหละ ชีวิตมันก็มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเข้ามา แต่สิ่งที่แตกต่างกัน ก็คือวิธีที่เรามองสิ่งเหล่านั้นต่างหาก การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลอกตัวเอง ว่าทุกอย่างมันดีไปหมดนะ แต่เป็นการที่เราพยายามมองหาด้านดีๆ หรือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกๆ สถานการณ์ แม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ดูเหมือนจะแย่แค่ไหนก็ตาม ลองมองหาบทเรียนที่เราได้จากมัน หรือมองหาทางออกที่เป็นไปได้ แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ การฝึกมองโลกในแง่ดีแบบนี้ มันจะช่วยให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวกับเรื่องร้ายๆง่ายๆ และแน่นอนว่าในชีวิตเรามันต้องมีเรื่องผิดหวังบ้างแหละ ไม่มีใครสมหวังไปตลอดหรอก สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความผิดหวังเหล่านั้นให้ได้ อย่าปล่อยให้มันมาบั่นทอนจิตใจเรานานเกินไป เรียนรู้ที่จะยอมรับมันเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า การมีทัศนคติเชิงบวกจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆ หลังจากที่เราล้มเหลว หรือช่วยให้เราลุกขึ้นได้เร็วขึ้น ลองสังเกตคนที่คิดบวกดูสิ พวกเขามักจะดูมีความสุข สดใส และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์มากกว่าคนที่เอาแต่คิดลบ การฝึกคิดบวกมันเหมือนกับการที่เราใส่แว่นตาสีชมพูให้กับชีวิตเรานั่นแหละ แม้ว่าโลกภายนอกมันจะไม่ได้เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่เรามองเห็นมันจะเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนๆ เจ็ด ดูแลสภาพแวดล้อมรอบตัว เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น การจัดระเบียบพื้นที่ส่วนตัว การลดการใช้พลาสติก หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่รักษาสิ่งแวดล้อม การใส่ใจสิ่งแวดล้อมคือความรับผิดชอบร่วมกัน ข้อนี้อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวเราโดยตรง แต่จริงๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราและคนอื่นๆ ในระยะยาวมากๆ นั่นก็คือการดูแลสภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใหญ่ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ลองมองไปรอบๆตัวเรา เริ่มจากพื้นที่ส่วนตัวของเราก่อนเลย จัดห้องให้เป็นระเบียบ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง แค่นี้ก็เป็นการดูแลสภาพแวดล้อมเล็กๆ น้อยๆ แล้ว จากนั้นก็ลองขยับขยายไปสู่เรื่องใกล้ตัวอื่นๆ เช่น การลดการใช้พลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ลองเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าเวลาไปซื้อของพกแก้วน้ำส่วนตัว หรือใช้หลอดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้การทำแบบนี้ มันช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกที่กำลังเป็นปัญหาระดับโลกได้เยอะเลยนะ หรือถ้ามีโอกาสก็ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่า การเก็บขยะตามสถานที่ต่างๆ หรือการรณรงค์ให้คนตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยของเราทุกคนมันจะรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้ การใส่ใจสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่เรื่องของธรรมชาติอย่างเดียวนะ มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเรา คุณภาพชีวิตของเรา และอนาคตของลูกหลานเราด้วย อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรากิน ทั้งหมดนี้มันมาจากสภาพแวดล้อมที่ดี ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษา แล้วใครจะทำละ มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคน เริ่มจากวันนี้เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วโลกของเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยเพื่อนๆ แปด ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ ตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และใช้มันไปกับสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตนเอง การทำกิจกรรมที่ชอบ หรือการใช้เวลากับคนที่คุณรัก การบริหารเวลาที่ดีจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า เวลาเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากๆเลยนะ มันไม่เหมือนเงินที่เรายังหาใหม่ได้ ถ้าเสียไปแล้วมันก็เสียไปเลย ไม่มีทางเอากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้น การที่เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และรู้จักใช้มันอย่างคุ้มค่า มันจะช่วยให้เราไม่รู้สึกเสียดายในภายหลัง การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำกิจกรรมที่มันดูดี หรือมีประโยชน์ตลอดเวลานะ แต่เป็นการที่เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญกับตัวเราจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราสนใจ การทำกิจกรรมที่เราชอบ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขหรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อนฝูง คนที่เราแคร์ การได้ใช้เวลาร่วมกัน ทำกิจกรรมต่างๆ มันเป็นการสร้างความทรงจำที่ดี และสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ลองสำรวจดูว่าในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ เราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง มีอะไรที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัว แล้วมันไม่ได้สร้างคุณค่าหรือความสุขให้กับเราบ้างไหม อาจจะเป็นการไถโซเชียลมีเดียแบบไม่มีจุดหมาย การดูทีวีแบบไม่ตั้งใจ หรือการทำกิจกรรมที่เราไม่ได้รู้สึกสนุกกับมันจริงๆ ลองลดเวลาที่เราใช้ไปกับสิ่งเหล่านั้น แล้วเอาเวลามาทำในสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆมากขึ้น การบริหารจัดการเวลาที่ดีก็เป็นส่วนสำคัญของการใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ ลองวางแผนในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไรบ้าง จัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆ เพื่อให้เราสามารถทำสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ก่อน การทำแบบนี้จะช่วยให้เราไม่รู้สึกว่าเรามีเวลาน้อยเกินไป และยังช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการที่เรามีอะไรต้องทำเยอะแยะไปหมด จำไว้ว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีจำกัด ใช้มันอย่างฉลาดใช้มันกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย และมีความสุขจริงๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเลยล่ะเพื่อนๆ เก้า ฝึกความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พยายามทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่น และแสดงความเมตตา การช่วยเหลือและแบ่งปัน จะสร้างสังคมที่น่าอยู่ และทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม การที่เราพยายามที่จะเข้าใจว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง คิดอะไร ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ลองนึกดูนะ แต่ละคนก็มีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกัน มีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่คนหนึ่งมองว่าถูก อีกคนหนึ่งอาจจะมองว่าผิดก็ได้ การที่เราเปิดใจรับฟัง พยายามทำความเข้าใจมุมมองของคนอื่น โดยที่ไม่ด่วนตัดสินเขา มันจะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกัน และการแสดงความเมตตา การช่วยเหลือ และการแบ่งปัน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน การให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ หรือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับคนที่ขาดแคลน การกระทำเหล่านี้มันไม่เพียงแต่จะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้รับเท่านั้น แต่มันยังส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วย เชื่อไหมว่าเวลาที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เห็นเขามีความสุข เราเองก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขตามไปด้วย มันเหมือนเป็นการเติมเต็มบางอย่างในจิตใจของเรา การอยู่ในสังคมที่เราต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันจะทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากขึ้น เป็นสังคมที่มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การฝึกความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มันอาจจะต้องใช้เวลาและความพยายามนะ บางทีเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ หรือไม่เข้าใจเหตุผลของเขา แต่การที่เราพยายามเปิดใจและมองจากมุมของเขา มันจะช่วยให้เราเข้าใจโลก และผู้คนรอบข้างเราได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่น่ารัก และเป็นที่รักของคนอื่นๆมากขึ้นด้วยนะเพื่อนๆ สิบ ทบทวนและปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ใช้เวลาไตร่ตรองถึงสิ่งที่ผ่านมา เรียนรู้จากความผิดพลาด และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเติบโตและพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด ข้อนี้ถือว่าเป็นเหมือนวงจรที่ไม่สิ้นสุดของการพัฒนาตัวเองเลย นั่นก็คือการทบทวนและปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ลองใช้เวลาสักนิดในแต่ละวัน หรือแต่ละสัปดาห์ ทบทวนดูว่าที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไปบ้าง มีอะไรที่เราทำได้ดีแล้ว และมีอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร มองย้อนกลับไปถึงความผิดพลาดที่เราเคยเจอ ไม่ใช่เพื่อที่จะจมอยู่กับมันนะ แต่เพื่อที่จะเรียนรู้จากมันว่าเราพลาดตรงไหน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วครั้งหน้าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น การที่เรายอมรับว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ มันคือสัญญาณของการเติบโต การพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่จบสิ้นเมื่อเราเรียนจบ หรือเมื่อเราได้งานทำ แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องทำไปตลอดชีวิต โลกมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราหยุดที่จะเรียนรู้และปรับตัว เราก็จะค่อยๆล้าสมัยและตามไม่ทัน การปรับปรุงตัวเองมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนะ บางทีมันอาจจะต้องออกจาก comfort zone ของเรา ต้องเผชิญกับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคย หรือต้องยอมรับในข้อเสียของตัวเอง แต่มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะมันจะช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ลองตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอ ว่าวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง มีอะไรที่ฉันอยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นบ้าง แล้วก็ลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา การเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันเลยล่ะเพื่อนๆ